ซึ่งได้เข้าต่อภาย ซึ่งได้เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยของท่านจำนวน 3 คน รายชื่อดังแนบ ในการนี้นี่คือสาระสำคัญนะครับ ในการนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาอยู่ระหว่างดำเนินการขออนุมัติใช้เงินเหลือจ่าย จากคณะรัฐมนตรี จึงขอความอนุเคราะห์ขยายเวลาชำระเงินค่าลงทะเบียน การศึกษาต่อระดับปริญญาโทภาคเรียนที่ 1 2554 สำหรับผู้ได้รับทุนที่เข้าศึกษาต่อกับมหาวิทยาลัยของท่าน จนกว่าจะได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี จึงเรียนมาเพื่อโปรดให้ความอนุเคราะห์ดังกล่าวจากขอบคุณยิ่ง เพราะฉะนั้นคำถามว่า ถึงเมื่อไหร่ก็คือจนกว่ารัฐมนตรีอนุมัติ ยาว ซึ่งเขา อนุมัติอยู่แล้ว
ให้เรียนจบก่อนนะ
แต่ตอนนี้เรื่องจะเข้าครม.เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อืม
เข้าเมื่อไหร่ ก็ให้กำลังใจกันหน่อยดิ
จะไม่จบก่อนนะครับ จบก่อน
คือคงไม่ใช่เรื่องกำลังใจหรือไม่กำลังใจ
จ่ายก่อน
เรื่องจริงคือเรื่องจริงต้องใช้คำนี้ดีกว่า ประเด็นตอนนี้เนี่ยกระบวนการเนี่ยไปถึงข้อแล้วต้องใช้คำว่าข้อแล้ว ประเด็นไม่ว่าจะเกิดขึ้นใช้คำว่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นมันมี2ประเด็นประเด็นแรกก็คือว่าท่านเนี่ยบางคนอาจจะจ่ายเงินค่าลงทะเบียนไปแล้วบางคนอาจจะยังไม่ได้จ่ายที่เราพูดในวันนี้นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลา ต้องพูดตรงไปตรงมาบางคนก็ออกแล้วบางคนก็ยังไม่จ่ายก็มหาวิทยาลัยก็เร่งรัดท่านอยู่แต่ประเด็นวันนี้เนี่ยเมื่อเรารู้เหตุการณ์มาตั้งแต่เดือน ธันวามา จนถึงวันนี้เนี่ยธันวาก็อยู่ในช่วงของคาบลูกคาบดอกมากวันที่28ถ้าจำไม่ผิดที่มาเจอกันแล้วก็มาเจออีก 2-3 ครั้งซึ่งแต่ละประเด็นนั้นเนี่ยมันมีปัญหาก็คือข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันไม่สอดคล้องแล้วก็ด้วยกฎระเบียบของไทยเข้มแข็งเนี่ย เป็นการคลาดเคลื่อนความเข้าใจของเราที่ผิดพลาด ในส่วนของสสเองด้วยนะผิดพลาดเรื่องเอกสารดังนั้นในประเด็นนี้นั้นเราก็เร่งทำให้แล้ว เข้าครม.การเข้าครม.นั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะใช้คำว่าจังหวะก็คือว่าณวันนี้นั้น เรายุบสภาแล้วครม.มีสิทธิ์ในบางส่วนเท่านั้นเองแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ถามว่าเรื่องท่านเกี่ยวกับเรื่องเงินนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเยียวยาซึ่งเงินมันมีอยู่แล้วแล้วสบน.นั้นเนี่ยจะเริ่มสลายตัวใช้คำว่าสบน.คือบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยเริ่มสลายตัวซึ่งทุกอย่างนั้นจะไปอยู่ในสำนักงบประมาณ นั้นถามว่าได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่อนุมัติแต่ได้โอกาสได้นั้นในส่วนตัวแล้วสูงมากข้อที่หนึ่งนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ ยังไงก็ต้องมีทางออกไม่มีทางเราจะปัดรับผิดชอบไม่ได้ ต้องหาเงินณวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยทางสสเนี่ยอยากจะใช้เงินของเราที่เรามีอยู่เนี่ยเงินสสเองเนี่ยจ่ายท่านเลย แต่ถ้าผิดด้วยระเบียบของไทยเข้มแข็งนั่นเองถ้าเงินนี้เป็นเงินปกตินะ มันไม่มีปัญหา แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งซึ่งเป็นเงินของไทยเข้มแข็งซึ่งเราไปแตะเขาไม่ได้เพราะมันเป็นหนี้เป็นเงินกู้ดังนั้น สุดท้ายแต่ครม.มีมติอย่างไรว่าไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่นั่น แล้วก็ให้ใช้เงินของสสวันนั้นแหละวันที่เราจะใช้เงินสสแจก จ่ายให้คุณนั่นเองวันนี้ประเด็นที่ท่านเลขาพูดก็คือประเด็นเดียวกันก็คือว่า เราคงไม่ปัดความรับผิดชอบหน้าที่ใครหน้าที่มันหน้าที่ของเราก็คือไม่ว่าจะเกิดขึ้นมาจะต้องหาเงินส่วนนี้เนี่ย6.9 ล้านเนี่ยจ่ายให้ท่านได้ ใช้คำว่าจ่ายให้ได้ จะใช้เงินส่วนใดส่วนหนึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องใช้แต่วันนี้ เราต้องเดินตามทางของเขาก่อนว่าต้องใช้เงินไทยเข้มแข็งให้ได้ แต่เราถามว่าตัวของสสไม่ใช่โจรหรอกนะบอกตรงไม่ใช่โจรนะมีเงินที่จะจ่ายให้ท่านได้แต่วันนี้มันทำไม่ได้เพราะระเบียบนั่นเองมีเงินแต่ใช้ไม่ได้เนี่ยมันเจ็บใจนะเหมือนคนบอกขอให้ร่ำให้รวยเวลาอวยพรเขาขอให้ร่ำให้รวยแต่ไอ้คนที่อวยพรได้ร่ำรวยจริงเนี่ยแต่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ใช้เงินนั้นไม่มีประโยชน์นั้นใครให้คุณร่ำให้คุณรวยผมก็บอกว่าขอให้ใช้เงินนั้นด้วยนะ นั่นแหละคุ้มนั้นผมคงไม่ได้ให้กำลังใจ แต่ที่พูดก็คือความจริงนั่นเองว่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นหน้าที่ใครหน้าที่มัน สองกระบวนการได้ไปถึงครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้วแต่มันติดด้วยเงื่อนของการยุบสภามันติดด้วยเงื่อนของสบนมันติดด้วยเงื่อนของเอกสารอะไรอย่างที่เราว่าไว้แต่สิ่งที่เราทำได้ท่านได้ก็คือว่าถ้าท่านติดขัดในเรื่องของการขยายเวลาในเรื่องของมหาวิทยาลัยก็ดีหรือยังไงเนี่ยซึ่งท่านเลขาก็บอกแล้วว่าทางสอเขาก็ท่านก็ประสานทางสอโดยตรง บางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องของภายในของเราเราก็ต้องเคลียร์เขาคนที่จะเคลียร์กับมหาวิทยาลัยอธิการก็ได้ก็คือท่านเลขาไม่ใช่เราไม่ใช่ผมและไม่ใช่ท่านผอ.บำรุง นั้นประเด็นสำคัญผมก็คงพูดได้แค่นี้ว่าเราพูดถึงความจริงว่าหน้าที่ก็คือหน้าที่ หน้าที่ กับผล หน้าที่กับสิทธิ์มันคนละอย่างกันนะแต่วันนี้หน้าที่ของผมก็คือทำ